สวัสดีค่ะวันนี้สองสาวนะคะ มาบุกดอยนะคะ
สองสาวกับหนึ่งหนุ่มไหม
อือหือ หนุ่มอยู่ที่ไหนวะ
สองสาวกับหนึ่งหนุ่ม
อ๋อหนุ่มก็หนุ่มแองกี้ โลโก้ นะคะเรามาเที่ยวชมป่านะคะ ดูบรรยากาศ ดูสิคะสวนยาง สวนผลไม้อะไรเยอะแยะไปหมด
พวกมดกัด
วันนั้นจำได้ว่า ฉันเห็นนกเงือกอยู่ที่นี่ด้วย คิดดูว่าป่าจะอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนหลังบ้านดิฉันนะคะ ดีนะไม่มีประเภทแบบแบบว่า อะไรนะ rafting อยู่ด้วยแต่คิดว่ามันมีเสียงน้ำตกอะค่ะ
เอ๊ะมาเร็ว
แถวเนี้ย นี่กำลังจะเดินลงไปแถวบ้านนะคะ ครั้งแรกที่ขึ้นมาแถวนี้หมานำไปก่อนแล้ว ป่าเลิศมากดูสิคะ ป่ายาง แต่ยังไม่เห็นมีพม่าเลยอ่ะ อุ๊ยฉันเจอพม่าแล้ว หนึ่ง
ถ่ายนี้ด้วย
ดูสิคะดูเธอ เธอจะถ่ายกับต้นไม้ค่ะพม่า เดี๋ยวจะถ่ายต่อให้ดูอีกสักทีนะคะ
ป่ายางค่ะ
จบก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ